ของรางวัลครบรอบ 1 ปี Genshin มาแล้วนะครับทุกคนมาดูกัน ใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact อย่าลืมไปเติมกับร้านอะไรเอ่ย ร้าน RICHMAN SHOP นะครับ ร้านนี้เลยเขาเป็นสปอนเซอร์ช่องสึสึเกมมิ่งอยู่ เติมถูกเติมง่ายเติมเร็วเติมสะดวก เติมผ่านไลน์เติมโดยใช้ UID อย่าลืมไปเติมกับเขานะครับ RICHMAN SHOP สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็จะมาบอกทุกคนเฉยๆว่า ในที่สุดเกมเขาก็แจกแล้วครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเข้าเกมมาในวันที่ 30 เนาะโอ้โห แล้วเขาก็ให้เรามาดึกมากๆเลยครับ เขาให้เรามาตอนแบบเที่ยงคืนครึ่งเวลาไทยตี 2เวลาญี่ปุ่นนะครับ คิดดูสิ นี่เลยเขาแจกมาเป็นนี่เลยครับ ปีก Wing of Shimmering Galaxy ว้าว แล้วก็มีเพชรมาให้เราอีก 400 Primogem นะครับ มาดูข้อความของเขากันบ้างดีกว่า เขาก็บอกว่านักเดินทางที่รัก ขอบคุณสำหรับความรักและการสนับสนุนที่ทุกคนมีต่อเราเสมอมา เราจึงขอมอบของขวัญชิ้นนี้เพื่อแทนคำขอบคุณ นอกจากนี้ในวันที่ 3 ตุลาคมนะ เราได้เตรียมคอนเสิร์ตออนไลน์ Genshin Impact สุดพิเศษ ไว้สำหรับนักเดินทางทุกท่าน เราจะตั้งตารอทุกคนเข้ามาร่วมนะ ขอให้โลกแห่งเทเวตนำพาความสุขและความเบิกบานมาสู่ทุกคนด้วยเช่นกัน ซึ่งผมมองว่าของรางวัลตอนนี้นะครับ เขาก็ดูสมเหตุสมผลขึ้นเยอะมากๆกับการแจกครบรอบ 1 ปีเนาะตัวของปีกเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเหมือน Limited Edition อะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าใครเข้าเกมในช่วงเวลานี้ก็จะได้อะไรแบบนี้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครเพิ่งเริ่มเล่นหลังแบบ 1 ปีนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็อาจจะไม่เจอปีกนี้ ผมว่า happy นะ ซึ่งในจดหมายครั้งแรกเนี่ยเขาเขียนว่า 1/4 เห็นไหมทุกคน แล้วในอนาคตเนี่ยผมคิดว่ามันจะเป็นแบบ 2 3 4 มาอีกนะในวันถัดๆไปนะครับทีนี้ต้องมารอลุ้นเลยว่าเป็นอะไร ส่วนตัวผมนะ โอเค เพชรไม่แจกเยอะไม่เป็นไร แต่ว่าอยากได้อะไรที่มันดูเป็น Limited Edition แบบปีกแบบนี้ครับ หรืออาจจะเป็นอะไรดี skin Traveler ก็ได้อะหรืออาจจะเป็นอาวุธอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นดาบแบบ 4 ดาวที่เป็น Limited Edition อะไรแบบนี้ครับเฟอร์นิเจอร์ก็ดีเหมือนกันนะเฟอร์นิเจอร์เอาไปใส่ในบ้านอะไรแบบนี้เป็นแบบป้าย one year anniversary อะไรแบบนี้ครับ ทุกคนคิดเห็นกันว่ายังไงครับ ทุกคนคิดว่า 1 ปีเขาควรจะแจกอะไรอีกในวันที่ 2 3 แล้วก็ 4 ครับ มาพิมพ์คอมเมนต์คุยกันดีกว่า อ่ะ รอบนี้เรามากดรับกันสักหน่อยดีกว่าครับดึง นี่ ไหนไหนไหนขอดูปีกหน่อย ทุกคนคิดว่าปีกนี้เหมาะกับใครบ้างครับ ตัวละครแรกที่ผมคิดได้เลยนะ ก็คือนี่เลยครับอาเบโดไหนลองซิจริงๆ ปีก Dragonspine นี่ก็สวยนะ ขอลองมาเปลี่ยนเป็นปีกนี้ โอ้โห เข้าสุดๆเลยครับ ซึ่งดูแล้วเจ้าปีกนี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับอัลเบโดที่สุดครับ เพื่อนๆใส่ปีกอันนี้ให้ตัวละครไหนกันบ้างครับผม ไหนๆมาลองบินกันหน่อยครับ นี่ โอ้โห เท่มากๆเลยเจ้าปีกนี้ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ 29,113 Subscriber จากทาง YouTube ครับ ใกล้จะ 30,000 แล้วทุกคนช่วยกันกด Subscribe หน่อยนะสำหรับคลิปนี้ใครชอบเจ้าปีกนี้นะครับแล้วก็อยากให้ผมมาอัปเดตกันบ่อยๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กัน ผมแล้วก็อาเพโดขอตัวไปบินเล่นก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Next time, let's go.